เอาล่ะวันนี้เราอยู่กับเกม Clap Clap ครับผม ซึ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนไปถ้าเราตบมือถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับผม เดือนตุลาคมวันที่แปดในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ฉันเห็นโฆษณาบางอย่างในหนังสือพิมพ์นี่เกี่ยวกับการจ้างเฝ้าดูแลบ้าน แต่ตอนนั้นฉันก็ไม่ค่อยมีเงิน และก็เลยตัดสินใจที่จะสมัครงานนั้น เริ่มเกมแล้วทุกคน โอเคเหมือนเราจะมาอยู่ที่หมู่บ้านที่บ้านหลังนั้นตั้งอยู่ครับ ให้หามาร์คซิมเฮาส์ครับ บ้านของคุณมาร์คซิม เอ่อไม่แน่ใจว่าหลังไหนครับ แต่ตรงนั้นเหมือนจะมีคนอยู่ งั้นเดี๋ยวผมไปดูคนตรงนู้นก่อนแล้วกันครับ ขอโทษนะครับ ฉันกำลังหาบ้านอยู่หลังหนึ่งที่อยู่บนถนนนี้ คุณช่วยฉันได้หรือเปล่า แน่นอน หลังไหนล่ะที่นายกำลังหาอยู่ ก็ผมกำลังหาบ้านของคุณมาร์คซิมนะครับผม คือเขาจ้างผมมาดูแลบ้านครับ มาร์คซิมเหรอ อืม น่าสนใจนะ เขาเนี่ยอยากให้ฉันไปช่วยดูแลบ้านเขาบ่อยๆอยู่ และฉันชื่อมาโค แต่ไม่เป็นไรละช่างมัน ยินดีรู้จักครับคุณมาโค แล้วคุณบอกได้ไหมว่าบ้านเขาหลังไหน แน่นอน บ้านหลังที่สองถัดลงไปเนี่ย คือบ้านฉันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ต่อไปเป็นบ้านของคุณซาโว ถัดไปก็จะเป็นบ้านของคุณมาร์คซิมอะนะ ขอบคุณมากครับ ไม่มีปัญหา แล้วคุณช่วยฉันอะไรอย่างได้ไหมพอดีฉันเพิ่งได้รับเมลเกี่ยวกับบ้านอัตโนมัติน่ะ แล้วฉันรู้สึกว่าสนใจมันมากๆเลย โอ้ มันน่าสนใจนะครับ แล้วมันทำอะไรได้บ้างอะก็มันจะช่วยให้ชีวิตนายง่ายขึ้นนะนะ มันช่วยแบบเปิดปิดไฟแล้วก็ปรับอุณหภูมิอะไรต่างๆอะไรประมาณเนี้ย อ๋อ มันดูน่าสนใจมากเลยครับ แล้วคุณตัดสินใจที่จะเอามันหรือเปล่าอ่ะ ก็คิดอยู่อะนะ ว่าจะเอายังไง แต่ว่าไอ้เพื่อนบ้านฉันเนี่ยข้างๆเนี่ยคุณซาโวเนี่ยพูดถึงมันอยู่บ่อยๆเลยอะ แต่ตอนนี้เขาไปพักอยู่นะ หลังจากติดตั้งมัน แล้วก็บอกว่ามันน่ะสะดวกสบายมากเลย เขาหวังว่ามันจะช่วยเป็นหูเป็นตาให้เขาตอนที่เขาไม่อยู่น่ะ ว้าว แล้วก็หวังว่าคุณจะ มีความสุขที่ติดตั้งมันนะครับ แล้วขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการบอกทางที่ไปบ้านคุณมาร์คซิมนะ ไม่มีปัญหา ถ้านายอยากได้อะไรเนี่ย ฉันอยู่ตรงนี้แล้วกัน ถัดลงไปสองหลังจากบ้านหลังนี้ใช่ไหม ก็น่าจะเป็นบ้านหลังนู้นครับ อันนี้หลังแรกใช่ไหม นู่นหลังไกลที่เปิดไฟอยู่ครับ อันนี้น่าจะเป็นบ้านของคุณซาโว นี่น่าจะเป็นบ้านของคุณมาร์คซิมนะครับ เนี่ยเปลี่ยนภารกิจแล้วครับ ให้เข้าไปในบ้าน น่าจะเข้าทางประตูหน้า โอ้ ไม่ได้ครับ เหมือนเขาจะบอกว่ามีกุญแจอยู่ที่สวนหลังบ้าน ฉันคิดว่าเหมือนเขาบอกว่ามันจะอยู่ในกระถางต้นไม้นะ กระถางต้นไม้นี่ครับ กระถางต้นไม้ นี่ไงกุญแจเจอละ อ่าได้ละ เดี๋ยวไปดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวลองใช้กุญแจปึ๊บ เรียบร้อย เปิดได้ทุกคน เข้ามาแล้วในบ้าน โอเค เข้ามาในบ้านเรียบร้อยครับ อุ้ย เป็นน่าจะเป็นระบบ automatic ครับไฟติดเอง อ๋อพวกเขาได้บอกไว้ว่ามันเป็น smart home อ่ะบ้านอ่ะมันเป็นระบบอัตโนมัติเนาะไฟก็ติดเองโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมปิดประตูก่อนอ๋อเดี๋ยวไปอ่านโน้ตที่ตู้เย็นนี่ไงโน้ตอยู่ตรงนี้ครับเฮ้ยขอบคุณมากครับคนที่ดูแลบ้าน สิ่งที่ต้องทำก็คือดู mailbox แล้วก็รดน้ำต้นไม้แล้วก็ทิ้งขยะนะกด Q เพื่อเปิดไฟปิดไฟในห้องทุกห้องนะหลังจากที่คุณทำอะไรเสร็จแล้วก็อย่าลืมหาอะไรกินที่ครัวด้วยละกัน โอเคครับ ลิสต์ที่ต้องทำก็คือเช็ค mailbox ปิดไฟแล้วก็ทิ้งขยะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวไปสำรวจตามห้องต่างๆก่อนแล้วกันเนาะ มีพิซซ่าอ๋อนี่น่าจะเป็นของกินของเราครับผม ปึ๊บอันนี้ห้องอะไรเอ่ย อ๋อนี่โอ้เปิดไฟด้วยระบบตบมือครับกด Q นี่ไงเปิดไฟปิดไฟ โอเคเรียบร้อย อันนี้น่าจะเป็นที่ทำความสะอาดครับผมให้สำรวจห้องทั้งหกห้องโอเคเดี๋ยวไปดูห้องแรกก่อน ปึ๊บ ต้องเปิดไฟแล้วล่ะ ปึ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อยเปิดไฟ ห้องแรกครับเป็นห้องซักผ้า บรรยากาศแม่งวังเวงมากตอนนี้ผมรู้สึกขนลุกเลยอะโอเคเปิดไฟ อ้าวไม่ปิดไฟไม่ติด โอเคไฟติดครับ อันนี้เหมือนโรงรถครับห้องที่สามน่าอยู่บนบ้านครับ โหแล้วมืดจัดต้องเปิดไฟครับ อันนี้เป็นห้องชั้นสองห้องแรกเลย ปึ๊บ เปิดไฟ ที่ห้องนอนครับเปิดไฟ เรียบร้อยครับ เออเหมือนจะเป็นห้องอาบน้ำครับผมเมื่อกี้ห้องนอนนี่เป็นห้องอาบน้ำเนาะห้องต่อไป โอเคครบทั้งหกห้องเรียบร้อยครับนี่เป็นห้องคอม ไม่มีอะไร อืมบ้านก็ดูปกติดูไม่มีอะไรครับผมก็เดี๋ยวไปทำตาม to do list แล้วกันอย่างแรกก็คือเดี๋ยวไปดูที่เมลก่อนอันนี้ห้องอะไรไม่รู้ห้ามเข้าครับ ยิ่งห้ามยิ่งเหมือนอุ๊ย ไม่มีอะไรครับมันน่าจะล็อกอยู่โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ mailbox ก่อนครับอ้าวโอเคเรามาถึง mailbox แล้วครับ นี่หรือเปล่านี่ไงมีจดหมายมาพอดี มีคนหายครับตามหาครับได้โปรดช่วยด้วยคุณเคมคอลหายไปตั้งแต่ยี่สิบสามกันยายนปีหนึ่งเก้าแปดสี่ถ้าเจอได้ติดต่อเบอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ครับ มี ผู้ดูแลบ้านหายไปอย่างนั้นเหรอ เหมือนมีบางอย่างเกิดขึ้นครับ ผมสงสัยจังว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ช่างมันเถอะ ต่อไปได้เวลาไปรดน้ำต้นไม้แล้วครับเดี๋ยวไปเอาที่รดน้ำต้นไม้จาก โรงรถครับ ที่รดน้ำต้นไม้อ๋อนี่ไงเจอละรดน้ำต้นไม้ครับ โอเค แล้วก็ไปรดน้ำต้นไม้ห้าต้นใช่ไหมนี่คือสิ่งที่ต้องทำในละนี่ไงห้าต้นเรียบร้อยเสร็จแล้วหนึ่งต้นต้นที่สอง ต้นที่สามครับต้นที่สี่ครับ เฮ้ย เสียงอะไรเดินมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรเดิน อาจจะเป็นข้างๆบ้านครับอาจจะมีคนข้างบ้านเดินอยู่ ไม่น่ามีอะไร ไม่ขนลุกเลยทุกคน โอเคต้นสุดท้าย เสียงมันใกล้มากเลยอะ เสียงมันอย่างมันใกล้เรามากเลยทุกคนตอนนี้ โอเคเรียบร้อยครับต้นที่ห้า ต่อไปคือเอาขยะไปทิ้ง จากห้องครัวอ๋อนี่ไง โอเค มันหนักอะเนี่ยไม่รู้ต้องไปทิ้งไหนวะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปหาที่ทิ้งก่อน น่าจะทิ้งหน้าบ้านครับ โอเคน่าจะไปทิ้งหน้าบ้านทุกคน แต่มันหนักอยู่อะโอ้ยเหี้ย หยุด คุณทำให้ผมกลัวนะเว้ย อ่าฉันเป็น นายหน้าชื่อ ลิสโตริโนฉันมีคำถามที่จะถามนายนิดหน่อยนะ โอเค เอ่อมันเกี่ยวกับอะไรอะ Agent ลิสโตริโนไม่ใช่ไม่ใช่นายหน้าครับ agent ก็คือเหมือนเจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่ลิสโตริโน คือเขาบอกว่ามันมีเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดในพื้นที่นี้ครับมีการหายตัวไปหรือเหตุการณ์ต่างๆเรากำลังทำการสืบสวนอยู่ อ่า ฉันเคยได้ยินมาบ้างนะแต่ว่าทุกอย่างปกติดีที่นี่นะ ฉันแค่กำลังจะเอาขยะไปทิ้งน่ะ นายแน่ใจนะ คือพวกเราเนี่ย มีเหตุผลที่ต้องเชื่อว่ามันมีบางอย่างเนี่ยมากกว่าที่เราเห็นนะนะ ใช่ครับผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแค่จะเอาขยะไปทิ้งเนี่ยโอเคโอเค แต่ว่าจับตาดูไว้แล้วก็เปิดหูไว้นะ พวกเราเนี่ยต้องการที่จะ สังเกตที่นี่โอเคครับผมจะทำไว้ขอบคุณครับไม่มีปัญหา อยู่อย่างปลอดภัยแล้วกัน ก็คือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าที่ที่เนี่ยครับมันมีเหตุการณ์ประหลาดประหลาดอะเนาะเกิดขึ้น ไม่เป็นไรโหแล้วขยะไม่หนักจัดอันนี้ ผมแบบ ยกแล้วเงยหน้าไม่ได้ครับเดี๋ยวเอาไปทิ้งก่อนแล้วกันปิดเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยโอเคไปหาของกินจากครัวโอเคงั้นเดี๋ยวไปที่ครัว อุ้ย อะไรวะมาอยู่ดีมีเสียงปรบมือปิดไฟวะ แล้วผมจะขัดข้องผมว่าผมเปิดกัน เปิด ไปหาของกินที่ อุ้ย อุ้ย เสียงอะไรไม่รู้จากข้างบนนะครับ เปิดไฟหน่อย ยังไม่เปิดด้วย เปิดไฟหน่อย โอเค เสียงอะไรไม่รู้จากข้างบนตึกตึกตึกแล้วบอกให้ขึ้นมาเช็คข้างบน ห้องนี้เราไม่ได้ปิดไว้หรอ เปิดไฟหน่อย ห้องแรกไม่มีอะไรครับ หรือไม่มีอะไรปก เดี๋ยวนะ ป้ายนี้หลุดครับ ป้ายห้ามมาเข้า โอเคไม่มีอะไรห้องนี้ แต่ป้ายนี้มันหลุดออกมาทุกคนป้ายห้ามเข้า ในห้องนี้ไม่มีอะไร นี่ไงของกินครับในครัว Put the cereal on bed up เนี่ยเอ่อเอา cereal เนี่ยขึ้นไปข้างบนด้วยวางตรงนี้ แล้วก็นอน ปิดไฟ เฮ้ย โอเค ไม่มีอะไรครับคืนแรก เออเอาซีเรียลขึ้นมานอนกินละแล้วก็นอน เฮ้ย อยู่ดีไฟก็ติด ไม่มีอะไรนี่ ทีวีเป็นอะไรไม่รู้ เฮ้ยเสียงปิดประตู ได้เวลาลุกแล้ว เสียงปิดประตูอะไรไม่รู้ครับ ไม่รู้เมื่อกี้มีเสียงอะไรใครปิดโอ้โหมันแม่งอย่างมืด ห้องนั้นมีไฟอะไรไม่รู้ ต้องไปหามัน เฮ้ยเดี๋ยวนะห้องนี้เคยมีเหรอชั้นเนี้ย โอ้เดี๋ยวนะมันเป็นห้องที่ห้ามเข้านี่หว่า เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งแล้วมีห้องน้ำในตัว เฮ้ย ใครกดปิดไฟผมได้ยินเสียงตบมือห้องประหลาดประหลาดนี่มันอะไรวะ ไปหาแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรครับแต่ว่าต้องไปดูข้างนอก ในห้องที่เรามาเปิดไฟหน่อย อุ้ย อุ้ยเชี่ย ตูล้ม อุ้ย ทำไมเก้าอี้มันหมุนวะ อุ้ย ใครอะ ออกมาจากห้องนี้ เป็ดยาง วะ แล้วเป็ดยางอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยวิ่งวิ่งมันให้วิ่ง วิ่งไปไหนวะ วิ่งก่อนออกประตูเปิดหน่อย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  ล็อก เชี่ย ออกทางนี้ ออกมาแล้ว เชี่ยไม่รู้ ไม่คืออะไรวะ ฉันต้องไปจากที่นี่ละ ไปให้ไกลจากที่นี่ต้องกลับแล้วผมว่าไม่อะไรก็ไม่รู้ไอ้บ้านหลังเนี้ยเราต้องมาบอกบ้านหลังนี้ปะเขาอยู่ปะอุ้ยเชี่ยบ้านหลังนี้ก็ อุ้ยอุ้ย หลังนี้ก็โดนเหรอ ผมไปแล้วผมไปจากหมู่บ้านนี้แล้วผมไม่อยู่แล้ว อะไรเว้ย โอเค ออกมาได้แล้วครับฉันวิ่งหนีออกมาเรื่อยๆ จนไปถึงที่สถานตำรวจในระหว่างการสืบสวนเนี่ยพบว่าศพของมาโคยังอยู่ในบ้านของเขา เฮีย มาโคคนที่เราคุยด้วย ในขณะที่ ร่างของคุณมาร์คซิมเนี่ยถูกทิ้งอยู่ในถุงขยะหน้าบ้าน มันเป็นขยะที่เราเอาไปทิ้งนี่หว่าแล้วเพื่อนบ้านของเขาซาโวก็เกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันหายตัวไป แล้วก็ยังไม่พบร่างของเขาแม้ว่าจะมีรอยขีดข่วนตามผนังหรือว่าเรื่องน่ากลัวน่ากลัว ก็ยังไม่เคยมีใครเจอไอ้ตัวประหลาดนั่น แล้วคดีนี้ก็ยังไม่ถูกแก้ และถูกทิ้งเอาไว้เป็นปริศนาเดี๋ยวบอกนะว่าจริงๆแล้วตอนที่เราไปอ่ะจะมีคนตายไปแล้วหรือเปล่าอ่านต่อดิ เอาจบแล้วครับ ขอบคุณที่ เล่นเกมอินดี้ของเราเกมแรกครับผม หืม น่ากลัวจัด ก็จบไปแล้วครับทุกคนกับเกม Clap Clap ครับ ซึ่งเหตุการณ์ก็เป็นเกมสั้นๆ เป็นเกมผีอินดี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีใครพบอะไร แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดจากอะไรครับ สิ่งที่เราเจอคืออะไรสำหรับใครมีความเห็นยังไง อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกกัน แล้วก็เจอกันในคลิปหน้าครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน ไว้เจอกันครับ